เนี่ยเราก็ใช้เหล็กลวดอันเนี้ย ทำให้แหลมๆก็ แล้วก็มาแหย่ไปในรูจัดการมันซะ ดูครับนี่รูเบลเลอร์เลยปลูกมาปีกว่าดูดิ สุดท้ายก็มาตุย <laughs> เจอด้วงแรดเข้าไปก็ตุย ดูเสียงมัน ออกมา ออกมาแล้วนะ ให้ชาวโลกก็ดูหน้าหน่อยเป็นยังไง จริงๆก็เอามีดมาตัดได้เลยนะผมคิดว่า ไม่น่าจะรอด เพราะว่าถ้าโดนกัดรูขนาดนี้แล้วเนี่ยยอดมันเหี่ยวแล้วอะยอดไม้มันเหี่ยว ไม่น่าจะรอด ไม่ยอมออกด้วย เอาออกมาแล้ว ให้ชาวโลกก็ดูหน้าหน่อยแล้ว จะออดื้อนะ ขุดเข้าไปลึกมากเลย ออกมาแล้ว มาหน่อย เจาะเข้าไปถึงแก่นกลางมันจะรอดได้ไงต้นไม้เรา ไม่รอดหรอก เขี่ยให้ดู ป่านี่ก็บังแล้วกัน <laughs> อ่ะ เดี๋ยว ลวงให้ดูอยู่ตรงนี้นะ อยู่ข้างนอกนะ ข้างบนแล้ว ออกมาหน่อย ไม่ให้ชาวโลกก็ชมตัวกันหน่อย ว่าตัวเจ้าเป็นยังไง ไหนอยู่ไหนอยู่นี่ ให้ชาวโลกก็ชมตัวหน่อยยนโฉมหน่อยเร็ว ยนโฉมหน่อย มายนโฉมนิดนึง เร็ว มายนโฉมกันนิดนึง ไม่ออกมาเหรอ เขาก็จะดื้อหน่อยนะ ดื้อหน่อยนะ ดื้อเหรอ ดื้อก็ไม่รอดหรอก ยังไงก็ต้องออกมา ให้ชาวโลกเขาได้เห็นโฉมกันหน่อย เป็นไงล่ะพี่น้อง นี่ให้ดู <sighs> เหนื่อยใจแทนครับ ตัวแค่นี้กัด 3-4 วันตุย แล้วเราจะไปสู้กับมันไหวได้ไง สู้กับมันไม่ไหวครับ ดูไอ้ต้นขนาดนี้อุตส่าห์จะปลูกมาเป็นปี 2 ปีอย่างเงี้ยนะสุดท้ายก็โดนกัดไป มันจะไปรอดได้ยังไง ไม่รอด <sighs> เหนื่อยใจแทน <laughs> จัดการมันซะ ทึบทึบทึบ ตายต้นนี้ก็ยอดไหม้ไปแล้วนะใช้ไม่ได้ เดี๋ยวก็โค่นทิ้ง เสียดายมากนะครับ จนถอดใจเลยเดี๋ยวหาอะไรมาปลูกแทนดีกว่า เอาขนุนนะผมว่าขนุนน่าจะง่ายกว่าป่ะ <laughs> โอเค